สวัสดีครับ วันนี้ก็มา เปลี่ยนจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานคือสตูลนะครับ วันนี้เราก็มา ตรังนะครับ อันนี้ตรังตรังนะฮะไม่ใช่สตังครับตรังครับ ที่นี่เขาจะเป็นกลุ่มของ เอ่อศูนย์ศูนย์เรียนเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มของเอ่อสหกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ ของชาวบ้านนะครับ ที่ร่วมกันทำมาหากินโดยตอนนี้ เอ่อที่ชูชูเลยนะครับ ก็คือเรื่องของพริกไทยดำพริกไทย พันประเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตามมาครับ นี่เป็นนี่เป็นแปลงของเอ่อพริกไทยพันประเหรียญนะครับ เขาก็จะปลูก ถ้าถ้าใบใหญ่หน่อยนะครับ เขาก็จะเรียกเป็นเป็นเป็น เอ่ออะไรนะปลูกคล้ายๆต้นพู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 กินหมากนะครับ อันนี้จะปลูกกันแบบต้นพูกินหมาก อันนี้น่าน่าจะเป็นอนาคตก็คือจะเป็นเม็ดใช่ไหมเนี่ยอ๋อเม็ด อ๋อนี่ครับ เป็นพริกไทยนะครับ อยู่ครับที่เขาสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอ่อคนที่เขาปลูกนิดหนึ่งนะครับ ผม สวัสดีครับ ครับคุณลุงอันนี้เอ่อเป็นพริกไทย
พันธุ์ปลาเลียนอ่า
พัน พันประเหรียญนะฮะ
พันธุ์ปลาเลียนก็
พันประเหรียญ
เป็นพันธุ์เสือก็มันตัดนะ
ครับ
เอ่อใช้พันธุ์ตายอันนี้ใช้พันธุ์เสือก็มันตัด ยุกจะไม่ก็โรยโรยเลือปีตัน
ครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ การปลูกเนี่ย ยากไหมครับ ยุ่งยุ่งยากไหมครับ
อ่าไม่ยุ่งยาก นะครับการปลูกก็พันธุ์ใช้พันธุ์ปลาก็เดียวกับใช้พันธุ์ พันธุ์ปลานี่คือคือปลูกง่ายเพราะมันอยู่ตามตามเขาตามควร
ครับ
เราเพียงเดียวเอามาปลูกตามสมุนไพรหรอก แต่
รู้สึกก็จะไม่ไม่ค่อยมีนะมีน้อยไหมครับ
มีมีมีน้อยนะใช่ใช่พันธุ์นี้มันจะมีน้อย
ครับ
บอกใช่พันธุ์นี้มันมันเป็นตลอดปีเลยนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยใช่พันธุ์เป็นตลอดปีแล้วเราก็ต้องจัดจอมามาทำยา
ครับ เอ๊ะผมเห็นสีเขียวๆมันใช่ที่เขาไปทำพริกไทยพริกไทยสดปะ
เออจ่ายจ่ายที่
พริกไทยอ่อนนะ
เออ
ที่ไปไปทำกับข้าวนะ
อ่ะกลับกลับแต่ว่าใจใจพันธุ์นี้เนาะจะถ้าเราไปกินทำกับข้าวใจพันธุ์นกินกินไม่ค่อยได้นะ
มัน
มันออกรส
มันแรงมากนะ
เออรสรสมันแดง
อ๋อ
ยกเว้นไปทำสมุนไพรหรือตากแห้ง ใบ
สมุนไพรสมุนไพรตากแห้งครับ
สมุนไพรเออดี เออสมุนไพรดี
ครับ
บริบริโภคก็ดี
ครับ
นะครับ มันไม่เหมือนเป็ดใช้พันธุ์อื่น
ครับ
อ่าใช้พันธุ์นี้เป็นใช้พันธุ์สมุนไพร
แล้วแมลงครับแมลงรบกวนไหมแมลง
แมลงก็รบกวน
แมลง
ไม่มาก
ไม่มากนะฮะแต่แต่ก็สามารถที่จะ
อ่าครับครับครับ เออปลูกได้ปลูกได้หาย
โอ้อันนี้ อันนี้ไม่ธรรมดานะครับ
อ่า
อ่าใช้ ใช้อันนี้คือเป็นเสาปูนนะ
อ่า
เสาปูนนะครับเนี่ย ไม่ใช่เอาเอาไม้มาปักนะครับ เป็นเสาปูนเลยนะครับ
เจ้าปูนปลอปลอตระกูลของมันอยู่หน้าผ้าอยู่อยู่อยู่บนเขาอยู่บนเขาหิน
ครับ
อ่ามันมันจะก่อกับเจ้าปูนได้พวกนี้
ครับ
เออมันมันมันจะโจกับเจ้าปูนได้มันไม่ค่อยตายเพราะเพราะมันอยู่ตามหิน
ครับ ครับ ครับ
เจนขยายพันธุ์เนี่ยในรูปแบบนี้คือการขยายพันธุ์
ครับ
นี่นี่นี่
ตอนตอน
นี่นี่คือทำขยาย
ตอนตอนแรกดูใบใหม่ๆเหมือนเหมือนพลูกินหมากอะแต่ว่าใบมันเล็กกว่า
เออได้ มันแตกต่างนะมันมันแตกต่างกับกับแต่อื่นเนี่ยเหมือน
ครับ ครับ ครับ
นี่คือการเนี่ยมันจะเป็นลูกทุกตอนเลย
ครับอ่าลอง
เก็บได้ตลอดปีเลยนะ
ครับ
ไม่ไม่ต้องกลัวเก็บปีก่อนปีแก่หรือตัวเอาโจไปตำชาได้ก็ว่าได้สารพัด
ครับ
นะครับใบสามารถตำชาได้ รากสามารถ ตำสมุนไพรได้
รากมัน ทำสมุนไพร
เออได้
รากมันนะฮะ
เออได้ทุกชิ้นส่วนก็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 ปิดใจ
แล้วแล้วก้านก้านมันเห็นบอกว่าไปทำอะไรนะครับ ก้านมัน
อ่าการแบบไปตำชาปิดใจได้
ไปทำไปทำชานะครับ ก้านมันนะครับ
เออเออนั่นแหละชาปิดใจ
โอ้โหประโยชน์เยอะเลยนะครับ
เออประโยชน์เออได้
แล้วรู้สึกว่านะครับจะมีน้อยด้วยนะครับ ในประเทศไทย
อ่ามีน้อยมีน้อย
นี่ครับยังไงก็
เออต้อง
เอ่อนี่คือเป็นอำเภอปะเหลียนนะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดตรังนะครับ
เออ
เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับ ที่เอ่อจังหวัดต่อไป กระบี่พังงาภูเก็ตระนองนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ